JanssonSweden family จ้า สาวเย็นที่สิกินตำหมักแตงจ้า ใส่พริกหวาน แครอทน้ำได้จ้าจักหน่อย มีพริกหวานด้วยจ้าบ่เผ็ดจ้า ลูกสาวอยากกินจ้า เดี๋ยวลูกสาวจะกินเลยนะจ้า กินลูก <laughs> ไม่เผ็ดหรอก เผ็ดไหม ไม่ค่อยเผ็ดหรอก เผ็ดไหมคะ
Mm.
เผ็ดนิด หน่อย
Inte så, in, det är inte så mycket.
โอเค ไม่ค่อยเผ็ดมาก ไม่เผ็ดมากจ้ะ เลิกเรียนละจ้า รัตนาก็เลยตำให้ลูก แม่ก็ถือกล่อง ให้ลูกสาว กินนมด้วยนะลูก เออ ไม่เผ็ดมากแล้วลูก ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดมากว่าสารพี่น้อง เดี๋ยวแม่ก็จะได้ไปรับอักเซน
Mm.
เพิ่งเจ็ดสิบสาม น่ารอรับลูกอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะเราโรงเรียนมาหน้าบ้าน ก็สิไปรับลูกชายออกเวลานั่งก็สิมาขนใหม่ขนฟืนอีก ไม่ทำอุ่นบ้าน ยามมาเช้ามันเย็นจ้ะยามมาเช้าเย็น ในบ้านก็มีอุ่นอยู่จ้ะเปิดอุ่นอยู่ น่าเปิดอุ่นไว้ มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็มีแดด อุ่นๆบ่ลูกแต่ว่าลมมันเย็นเนาะ
Mm.
อืม พริกหวานนะลูกแม่ใส่พริกหวานสีเขียวๆน่ะพริกหวานไม่เผ็ด
Mm.
เป็นพริกหวาน สีมันอาจจะเหมือนแตงกวาแตง
Jag gillar gurka.
อืมนี่ละยินละกูแตง แม่ก็ใส่ให้อยู่จักไร เดี๋ยวอักเซียนมากคนก็สิกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปซื้อข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวไปร้านไทย เพราะว่าใกล้สิวันเกิดลูกชายแล้วจ้ะ ลูกชายโอซากะ เพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบสองจ้ะ เดือนนี้ละจ้ะเดือนตุลาเนี่ย นี่ลูกสาวคนเล็กนะจ๊ะ ลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวหล่า คนที่เจ็ดนี่ คนสุดท้าย <laughs> มีลูกน้ำฝรั่งห้าคน มีลูกติดคนไทยสองคนจ้ะ คนโต เรียนลูกชายคนโตก็ทำงานเบิดสองคนทำงานแล้ว ลูกชายคนไทยสองคน พี่ชายคนโตค่ะ ทำงานจ้ะ ปุระกสิมาตอน ตอนเย็นวันศุกร์บอกกสิมาเล่นอยู่ สิมาเล่นน้ำแม่วันศุกร์เสาร์วันอาทิตย์อย่างสิกสิมาจ้ะ แล้วก็ขับรถกลับจ้ะ ไปกลับจ้ะ มาเล่นน้ำน้องน้ำแม่จ้ะ รัตนาก็ทำอะไรกินกับลูกจ้ะ ยำแน่ เดี๋ยวจะไปซื้อหมูยอมายำด้วยเนาะ เผื่อพี่เข้ามา อืม แล้วก็ซื้อสเต็กไว้ จะจัดวันเกิดลูกชาย เออไปแฮมตะ สีสันน่ากินบ่จ้า สีสันน่ากินบ่จ้า เดี๋ยวเพิ่นกลับมาจ้า เพิ่นไปเอานม ไปเอานมอยู่จ้า เอาก้อนน้ำแข็งจ้ะ น้ำแข็ง มากินต่อจ้ะ <laughs> เหมือนน้ำตาจะไหลเลย พริกหวานลูก เหมือนน้ำตาจะไหล เออ มันเผ็ดดิลูก ใส่สองเม็ดหนึ่งเผ็ดดิลูก พริกหวาน ถ้าไม่กินก็วางไว้ข้างๆ เออ วางไว้นั่นแหละ เลิกเรียนมากอะแม่ เพิ่นอยากกินตำก็เลยตำให้เพิ่นจักหน่อยจ้ะ เพิ่นก็มึงโทรทัศน์จ้ะ ยำก้อนน้ำแข็ง กรอบๆอยู่จ้ะ โรงเรียนกินอะไรหรอ
Mm,
สกุลเรียนแอดตะ
pie. Pie.
อ๋อพาย
And så så åt vi soppa.
อ๋อ soppa เพิ่นกิน soppa กับพายจ้ะ กินอาหารข้าวแล้วกินของหวานต่อ นี่จ้ะสามีรัตนาเราจะทำเกี่ยวกับอันนี้ละจ้ะ ปูน นี่ตัวนี่ละจ้ะตัวปูนซีเมนต์นี่ละจ้ะ บริษัทสามีเราทำอันนี้ ตัวปูนซีเมนต์ ทำเป็นกลมกลมๆก็ได้จ้ะทำเป็น แล้วแต่ สร้างออกแบบเราก็ทำให้จ้ะ คือจำปูนซีเมนต์กีตาสามีก็ทำให้ ยำกรอบๆเยอะ ในบ้านจ้ะ ในบ้าน <laughs>
Så starkt.
อืม น้ำตาเหยาะหลอกเลยล่ะ น้ำตาออกเลยน้ำตาไหลเลยติละ อืม ผลไม้ก็มีกล้วยก็มีแอปแพรก็มี บานอน แอปแพร เลมอนทีนส้มน่ะ แล้วมึงลูกสาวกินตำแตงจ้ะตำ ตำหมักแตง ลูกกิน เดี๋ยวอ้ายเพิ่นมาอ้ายเพิ่นก็กินต่อจ้ะอ้ายเพิ่นพันมาเลิกเรียน เดี๋ยวเอาเส้นกับมาจ้ะเลิกเรียนมา นี่จ้ะสามีเราสิทำตัวกีตาร์นี่จ้ะปูนซีเมนต์จ้ะ สามีเราทำให้เมีย บูดเด็ดกีตาร์ปูนซีเมนต์แล้วจ้า แล้วแต่สิสั่งแล้วแต่ ลูกค้าสิสั่งจ้ะ สามีเราทำอันนี้เป็นหยัง บ้านคือไกล คำว่าไกลเพื่อนปานใดแต่ต้อง อยู่ห่างเลยจ้ะเพราะว่าสามีเราทำนี่แหละจ้ะงาน งานเราทำ เลิกงานมาเราก็ทำนี่จ้ะตอนเย็น เพราะว่ามีลูกค้าโทรมาสั่งจ้ะ นี่ลูกสาวก็กินเพื่อนก็กินเสร็จและจ้าเพื่อนว่ามันกินเสร็จแล้วมันบ่ กินเสร็จแล้วบ่ลูก ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดตามรัตนากับลูกสาวเอียดิดได้จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย